เนี่ยครับหมกอยู่อย่างนี้เลยพี่น้อง ไม่ใช่เล็กๆเลยครับใหญ่ครับ ไปเดี๋ยวไปเตรียมคบกันพี่น้อง เดี๋ยวมันจะตอดเอา สวัสดีตอนเช้าครับ มาดูตัวผึ้งกับดอกกระโพด เห็นมีอยู่2-3ตัวบินวนไปวนมาไปไหนแล้วไม่รู้ ตัวมิ้มเพียบเลยครับ โคตรมิ้มเลยมิ้มเยอะจริงๆผึ้งยังไม่ค่อยเห็นตัวเลยนู่นครับหนึ่งตัว โอ้สงสัยเหมือนจะกำลังออกหรือไงไม่รู้ผึ้งอะ มันเหมือนจะกำลังออกมาหากินครับเดี๋ยวต้องรอสักพักก่อนครับ นู่นนู่นบินวกไปวนมา โอ้มิมนี่เพียบเลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเดินเลาะหาดูตัวผึ้งครับ หาดูตัวที่ มีเกสร ตัวผึ้งไม่ค่อยมี เห็นอยู่2-3ตัวไม่รู้บินวนหายไปไหนหมดแล้ว เมื่อวานขี่รถผ่านมาแต่ไม่ได้ หยุดดู ฝนตกพายุเข้าครับตอนนี้ก็ยังครึ้มๆอยู่เลยช่วงเช้าๆประมาณ2 โมงจะ3 โมงเช้าแล้ว อากาศยังไม่ค่อยเปิดเลย เลยไม่ค่อยมีคลิปติดต่อกันสักเท่าไหร่ เอ๊ะเมื่อกี้เห็นตัวบินไปบินมาไม่รู้ไปไหนหมดแล้ว ข้าวโพดในป่ายางพาราครับ ของคนในหมู่บ้านนี่แหละครับคนรู้จักกัน นู่นเดี๋ยวไปรอดูตัวนู้นก่อนมีเกสรป่ะ โอ้ไปแล้วโอ้ทำไมบินหายไปทางในนู้น ยังไงกันนี่ผึ้ง เดี๋ยวสักครู่นะครับผมขอเลาะหาดูตัวผึ้งก่อนเดี๋ยวถ้าบินไปทางไหน เดี๋ยวจะชี้ทางให้ดูครับสักครู่ครับ สรุปแล้วเป็นที่แน่นอนครับ โด่งเข้าไปในป่ายูคานี่2-3ตัวแล้วไปแถวๆนี้ครับ โด่งขึ้นไปตรงนี้เลย ไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหน ของป่ายูคาป่ารกซะด้วยเมื่อกี้ก็ผ่านมาแต่ไม่ได้เข้าหา เห็นมันรกๆหัวจะเดินไม่ไหวแต่เดี๋ยวต้องลองไป ลุยๆดูครับ ไปเดี๋ยวไปดูในป่ายูคาดีครับฝนมาเดี๋ยวไม่ทันฝน เห็นโด่งเข้าไปเนี่ยครับ2-3ตัวแล้วไปเดี๋ยวไปเอารถก่อนรถจอดไปนู่น นี่ไปอีกแล้วครับ โอ้ไปแถวช่องนี้ครับ ตัวมาก็มา ไปเดี๋ยวไปลุยกันดีกว่า ผึ้งนี่ออกหากินสายมากครับเกือบเที่ยงเนี่ยตัวเยอะเลย เดี๋ยว เริ่มออกมาหลายตัว อุ้ยลื่นล้มแม่เกือบ ไปเดี๋ยวไปลุยในป่ายูคากันครับ เข้ามาในป่ายูคาแล้วพี่น้อง รกเหลือเกิน จุดที่ผึ้งบินมายังไม่เจอนะครับพี่น้อง ไม่รู้โด่งมาอยู่ยังไงในป่ายูคาก็รกด้วย วนๆไปดูทางนี้ก่อน ยังไม่เห็นครับพี่น้องครับ เดี๋ยวดูนี้ก่อนแล้วก็จะเดินไปดูทางนู้น ดูแถวนี้ก่อน ไปเดี๋ยวขอเดินหาสักครู่ครับเดี๋ยวเจอแล้วเดี๋ยวค่อยได้ชมคลิปครับ หาตั้งนานพี่น้องสุดท้ายก็เจอจนได้ หาจนทั่วป่าแล้ว คิดว่าจะแห้วซะแล้ว ไม่น่าเชื่อว่าจะบินเฉียงมาถึงอยู่นี่ เดี๋ยวเห็นเงาดำๆอยู่ตรงนี้ครับ นู่น หลังไม่ใหญ่มากครับ มันจะใช่อันนี้หรือเปล่ามันทำไมไม่ มันไม่ตรงทางกันเลยครับพี่น้อง นู่นเงาเงาอยู่นู่นเลยครับ กว่าจะหาเจอ มันหลบอยู่อย่างนี้นี่เอง โอ้ อยู่กับต้นยูคาเนี่ยครับ ตัวออกหากินให้ลุ่มล่ำลุ่มล่ำ มันดูไม่ชัดเจนแต่ดูมุมใหม่พี่น้อง โอ้หาตั้งนาน กว่าจะเจอ เล่นเอาแย่เลยครับ โอ้โห อ่อนอีกหรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย ไม่ใช่อ่อนอีกนะ เพิ่งเข้าใหม่ซะมั้งพี่น้อง เดี๋ยวสักครู่ครับ โอ้ยผึ้งนี่ ยังมีอะไรอย่างเนาะพี่น้องเนาะ จะมีอะไรอย่างเนาะ เดี๋ยว ขอดูใกล้ๆก่อน น่าจะพอมีบ้างแล้วละลุยพี่น้องไม่ หาเหนื่อยแล้ว <laughs> ยังไงก็ต้องลุยเพราะเผลอแก่ต่างหากครับผึ้งดูยากครับไปเดี๋ยวขอทำครบสักครู่ครับ แม่มาหลบอยู่อย่างนี้เนาะ ลุยกันพี่น้องจุดครบแล้ว กว่าจะเจอโอ้โหตาม ตั้งนานแล้วหลาย2 ชั่วโมงได้แล้วมั้งเดินตามรังนี้ เดี๋ยวครับควันเข้าตาสักครู่ โอ้โหตกหลุมอีกแล้ว เดี๋ยวสักครู่พี่น้อง ไปลุยกันดีกว่า เอ๊ะมาซุ่มอยู่อย่างนี้ได้พี่น้องเลย ลองดิ มีอะไรหรือยัง โอ้ตัวไม่ยอมออก แก่ซะมั้ง โอ้น่าจะสวยอยู่โอ้ยยังอ่อนไปหน่อยครับพี่น้องครับ พอได้ตัวอ่อนหน่อยนึงมั้ง โอ้ยยังอ่อนไป ยังได้ตัวอ่อนหน่อยนึงยังดี โอ้ โอ้ เดี๋ยวสักครู่พี่น้อง ได้ตัวอ่อนหน่อยโอ้หัวน้ำใช้ได้เลย เดี๋ยวพี่น้องสักครู่ สักครู่สักครู่ แม่ ขวัญก็ขวัญเหลือเกินโอ้ยเนาะ หัวน้ำใช้ได้อยู่นะ สักครู่พี่น้อง แม่ถึงจะยังอ่อนอยู่แต่ก็สวยครับก้อนน้ำหวานใช้ได้ทีเดียว ไปเดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องลุยกันครับ ตั้งกล้องเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องไปลุยกัน ลุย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  เกิน น้ำหวานก่อน ใส่ถุงเหมือนเดิม เรียบร้อยครับพี่น้อง ก้อนน้ำหวานที่สวยปิดตาครับเรียบร้อยครับ ขอปากล้าง เนี่ยครับ เรียบร้อยครับกว่าจะหาเจอ หลังนี้ พอได้กินอยู่ครับ หลังอ่อนประมาณสักเกือบโลครับน้ำหวานก็อยู่ราวๆ1 ขวดครับ ส่วนนี้เกสรจะเก็บไปไว้ครับเผื่อมีใครอยากได้ เก็บเกสรใส่ถังไว้ ไปครับเดี๋ยวหากลับบ้านกันไปเรื่อยๆครับเจอรังที่สองพี่น้องเลย โอ้โห ใหญ่ครับ อยู่แต่เมื่อไหร่เนาะเนี่ย แก่หรือเปล่าไม่รู้ครับเนี่ยครับ โอ้โหเบลอเลยพี่น้อง เนี่ยครับ โอ้โหฟุกเลยมาเจอรังที่สองพี่น้อง ตอนแรกว่าจะกลับบ้าน ดันมาเจอนี่อีกครับหนึ่งรัง โอ้ เดี๋ยวจัดครับพี่น้องครับ นี่เด้อพี่น้อง ไปครับเดี๋ยวออกไปทำครบกันสักครู่ครับ เจ๋วเลยอย่างนี้ ไปทำครบกันพี่น้อง ไปเตรียมของอยู่ที่รถ น้องจุดครบแล้วเดี๋ยวลุยกัน เนี่ยครับ ไม่รู้ว่าซุ่มอยู่แต่เมื่อไหร่ โอ้ย ดูพี่น้องเอ้ยเนี่ย สุดๆเลยหลังนี้ แก่ซะแล้วมั้ง โอ้โหแก่หรือเปล่าเนาะโอ้โห แดงเถือกเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โห มาไล่ผึ้งพี่น้อง ไม่เหลืออะไรแล้ว อยู่ยังไงไม่มีใครเห็นนะพี่น้องเอ้ย หมดเลย โอ้โห เดี๋ยวไม่รู้มีน้ำหวานหรือเปล่าขอดูก่อน โอ้น้ำหวานก็ฟอหมดเลย เดี๋ยวสักครู่นะ เสียดายจัง โอ้โหพี่น้องเลย แก่หมดเลยครับน้ำหวานเดี๋ยวลองเขี่ยๆดูก่อน ไม่มีน้ำหวาน เนี่ยครับพร้อมจะไปไม่เหลือแล้ว พี่น้องเอ้ย โอ้ยตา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 ย นึกว่าจะได้สวยๆสักละอีกสักลังไม่ได้แล้วครับ ไปออกครับกลับบ้านกันดีกว่าครับ ไปครับอย่างนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปผมมาตลอดนะครับสวัสดีครับ